สวัสดีค่ะ วันนี้ Remax Thailand สาขาภูเก็ตนะคะ จะมารีวิวสินค้านะคะ เป็นตัวสายชาร์จนะคะ รุ่น WDC 042 นะคะสำหรับสายชาร์จรุ่นนี้นะคะ หัวของเขาจะเป็นหัวแบบไมโครนะคะ นี่นะคะ ดีไซน์นะคะจะเป็นสายแบบกลมนะคะ หุ้มด้วยซิลิโคนอย่างหนาอีกชั้นหนึ่งนะคะทำให้ดูแข็งแรงทนทานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จให้ดูนะคะ สำหรับสายชาร์จรุ่นนี้นะคะ ปล่อยกระแสไฟนะคะ สูงสุด 3.0A นะคะ ความยาวของเขาคือ 2 เมตรนะคะ สินค้ารับประกัน 1 ปีจาก Remax Thailand ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสินค้าตัวอื่นของทางเรานะคะ ก็สามารถเข้ามากดติดตามได้นะคะ ที่เพจ Remax Thailand Phuket นะคะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้ที่ @REMAX Phuket นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการรีวิวสินค้าตัวอื่นจากทางเรานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ